สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนและรัสเซียครับ ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวล่าสุดนะครับสำหรับการเปิดปฏิบัติการในเชิงรุกของยูเครนต่อรัสเซีย เป้าหมายดังกล่าวที่ยูเครนต้องการจะเล่นงานในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ชซึ่งก็เป็นสะพานที่มีมูลค่ากว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ประธานาธิบดีปูตินนั้นก็หวงแหนครับ เพราะว่าสะพานตรงนี้มันมีค่าอันสำคัญ เป็นสะพานที่เชื่อมโยงแผ่นดินแม่ของรัสเซียนะครับมายังที่แหลมไครเมียทางตอนใต้ แต่ก็ปรากฏว่า ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมันมีกระแสข่าวว่าสะพานแหลมไครเมียตรงนี้มันกำลังตกเป็นเป้าการโจมตีที่มาจากฝั่งยูเครน แต่ว่าการโจมตีครั้งใหม่นี้ถือว่ามันฉีกแววไปเลยครับจากรูปแบบเก่า คือรูปแบบเก่านะครับที่มีการถูกทำลายในช่วงแรกๆเลยครับน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม ตรงนั้นเราเรียกว่าเป็นการก่อวินาศกรรม ก็คือมีการอำพรางตนเอง โดยการใช้รถบรรทุกสินค้าครับติดตั้งระเบิดไป เมื่อรถบรรทุกสินค้านั้นมีการแล่นไปใกล้เคียงกับกลางสะพานแล้วก็กดบึ้ม ส่วนครั้งที่2ครับมันก็มาจากพวก เรือไร้คนขับ กามิกาเซ่ลำหนึ่งครับที่มีการออกแบบมาใหม่ที่มีชื่อว่า Sea Baby เรือลำนี้ก็มีพื้นที่ด้านบนนะครับค่อนข้างที่จะเตี้ยเพื่อต้องการลดการตรวจจับ ถ้าหากว่าเราจะนำมาเปรียบเทียบกับพวกยาน USV ในช่วงแรกๆนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันมี ด้านบนหลังคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงและมันก็เป็นที่สังเกตได้ง่าย แต่ว่าการโจมตีที่ครั้งที่3เนี่ยครับมันแหวกแนวตรงที่ว่าการมาครั้งนี้มันไม่ได้เป็นพวกเรือผิวน้ำซะทีเดียว แต่มันเป็นเหมือนพวกเรือลูกครึ่งครับ มันดำน้ำได้ครับท่านผู้ชม แล้วมันก็สามารถเล่นบนผิวน้ำได้ เราเรียกว่ามันเป็นลูกครึ่งลูกผสม แล้วเรือไร้คนขับแบบนี้นะครับมันก็เป็นเรือประเภทกามิกาเซ่ครับก็บุกเข้าไปโจมตีสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ช การมาครั้งนี้นะครับมันมาด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ย3ลำ และนี่ก็ถือว่ามันเป็นการโจมตีครั้งล่าสุดนะครับแต่ว่าการโจมตีครั้งนี้ ทางฝั่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียบอกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จครับ คือ1ลำแรกนะครับมันมีการโผล่มาในช่วงดึกของวันศุกร์ แต่ก็ต้องถูกตรวจพบจากหน่วยลาดตระเวนกองเรือทะเลดำครับสามารถที่จะไปทำลายมันได้ ส่วนอีก2ลำที่เหลือนะครับมันก็บุกมาในช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์ และมันก็ถูกตรวจจับ ที่มาจากกองเรือทะเลดำ แต่ว่าในเรื่องนี้ครับทางฝั่งยูเครนเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็น ต่อการโจมตีครั้งล่าสุด แต่ก็ถือว่าระยะเวลากว่า 12 เดือนที่ผ่านมานี้แล้วครับสะพานข้ามช่องแคบเคิร์นนั้นจะต้องถูกโจมตีอย่างหนัก 3 ครั้งแล้ว นับตั้งแต่ที่รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากบุกยูเครน และในขณะนี้ครับยูเครนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรแล้วครับ เขาก็มองว่าประเทศของเขานั้นมันมีการถูกทำลายอย่างสาหัสกัน ซึ่งเขาก็มองว่ามันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมนะครับที่เขาเนี่ยจะสามารถตอบโต้ผู้รุกรานอย่างรัสเซียได้ แล้วพวกเขาเองนั้นก็ให้คำมั่นสัญญาว่า พวกเขาต้องหาหนทางทุกอย่างนะครับที่จะนำแหลมไครเมียเนี่ยกลับมาเป็นดินแดนของตนเองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตลอดสงครามที่ผ่านมาเราก็จะสังเกตเห็นว่ายูเครนนั้นก็กำลังล็อกเป้าหมาย ไปที่แหลมไครเมียนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางทางด้านการทหารคลังแสงฐานบิน หรือแม้แต่ฐานทัพเรือที่ตั้งของระบบขีปนาวุธเนี่ยนะครับยูเครนเนี่ยเขาก็รับทราบถึงปัญหาตรงนี้ดีแล้วก็รับทราบว่าที่ตั้งมันอยู่ตรงไหน จากการช่วยเหลือที่มาจากข่าวกรองของนาโต้โดยเฉพาะอเมริกา ซึ่งการโจมตีครั้งล่าสุดนั้นมันก็เลยทำให้การจราจรทางเรือนะครับจะต้องหยุดชะงักลงไปอย่างทันทีนะครับเพราะว่ามันก็มีความหวั่นเกรงว่า เกิดไอ้พวกโดรนกามิกาเซ่เหล่านี้นะครับมันมุดเข้ามาใต้สะพานแล้วมันก็กดบึ้ม มันก็จะสร้างความไม่ปลอดภัยให้แก่พลเมืองชาวรัสเซีย มันก็เลยเป็นผลพวงที่จะต้องทำให้เจ้าหน้าที่นะครับต้องไปสกัดขัดขวาง ไม่ให้รถยนต์เหล่านี้นะครับทำการแล่นผ่านสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ชซึ่งมันก็มีความยาวหลายกิโลเมตรเลยครับกว่าจะถึงแผ่นดินแม่ของรัสเซียหรือกว่าจะถึงแหลมไครเมีย มันก็เป็นสถานการณ์ที่ ร่าร้อนนะครับกันพอสมควรแหละ บางทีการมาของพวกโดรนเหล่านี้นะครับมันเป็นพวกโดรนใต้น้ำหรือว่าโดรนผิวน้ำเนี่ยนะครับมันมีการติดตั้งระเบิด บางครั้งเนี่ยมันก็พุ่งเป้าไปโจมตีพวกเรือรบขนาดใหญ่ของรัสเซียครับ เช่นพวกเรือคอร์เวตเรือฟริเกตหรือแม้แต่พวก เรือพิฆาตนะครับก็มักจะถูกเป็นเป้าการโจมตีทุกครั้งแต่ว่าการโจมตีดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าล้มเหลวมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จแต่ก็มีบางครั้งก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการไปโจมตีเรือที่มันไม่มีระบบป้องกันตนเองนะครับเช่นพวกเรือยกพลขึ้นบกต่างๆเนี่ยนะฮะ ยูเครนเนี่ยเขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาแล้วแต่ว่าในทางกลับกันครับรัสเซียเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยครับเมื่อยูเครนเนี่ยเขาก็มีมาตรการในเชิงรุก รัสเซียก็เลยมีการเปิดฉากด้วยการล่อนขีปนาวุธเข้าใส่เราจะเรียกว่านี่คือ Air Strike เช่นการใช้โดรนขีปนาวุธนะครับล่อนมาจากทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะมาจากในเขตทะเลดำไม่ว่าจะมาจากพื้นที่แหลมไครเมียหรือมาจากประเทศเบลารุสการโจมตีดังกล่าวเนี่ยก็เพื่อเป็นการตอบสนองนะครับการบุกที่มาจากฝั่งของยูเครนนั่นเอง นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับยูเครนเนี่ยเขาได้มีการอ้างว่าเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ พวกเขาเนี่ยสามารถไปทำลายเครื่องบินขับไล่แบบซู 34 ลำ เครื่องบินแบบมิก 29 1 ลำระบบป้องกันภัยอากาศแบบแพนเซอร์จำนวน 2 ชุดแล้วก็เรดาร์ครับที่สามารถเชื่อมโยงกับพวกระบบป้องกันภัยอากาศ S-300 ก็ถูกโจมตี แต่ มันก็มีการออกมาทักท้วงนะครับ บอกว่าการโจมตีดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เป้าจำลอง ทำจากกระดาษแข็ง มันไม่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาโอ้อวดนะนี่ก็เป็นการพูดกันครับในแต่ละฝั่ง เวลาที่ยูเครนโจมตีรัสเซีย รัสเซียก็อ้างมั่งนะครับ นี่คือเป้าลวง ในขณะที่ รัสเซียมีการไปโจมตียูเครน ยูเครนก็อ้างว่านั่นคือเป้าลวงครับที่เป็นพวกยางเป่าลม คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ไม่ยอมรับนะครับ ซึ่งการสูญเสียดังกล่าวนั้นก็ถือว่ามันก็มีมูลค่า ทางด้านสินค้าเนี่ยมันสูงมากครับ แล้วก็มีจำนวนที่มาก ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เรื่องของสงครามจิตวิทยาเนี่ยมันก็จะต้องมีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ซึ่ง ไม่ว่าจะฝ่ายไหนนะครับ ต่างเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะยอมรับความเสียหายหรือว่าความพ่ายแพ้ของตนเองมากนัก ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มีการเข้ามาสนับสนุนช่องของเราครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนครับ หลังจากที่มีการสมัครเป็นสมาชิกแล้วครับ ก็จะยังไม่มีการจัดเก็บเงินค่าสมัครสมาชิก แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ 1 เดือน ก็จะมีการเก็บค่าสมาชิกเป็นเงิน 35 บาทครับสำหรับผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีการได้รับเครื่องหมายเป็นพิเศษจากทางช่องของเราครับ ทุกครั้งครับที่ท่านมีการเข้ามาคอมเมนต์ในช่องนี้ครับ มันจะมีการปรากฏสัญลักษณ์ครับบริเวณด้านท้ายของชื่อท่าน มันค่อนข้างที่จะโดดเด่น สัญลักษณ์แบบนี้ครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในช่วงทุกเดือนจนถึงปีครับ ว่าท่านนั้นเป็นสมาชิกที่มีการเหนียวแน่นกับช่องเราได้มากน้อยสักเพียงใด